นะความรู้สึกตอนนั้น มันแบบ มันอยู่ตรงหน้าทุกคนเข้าใจไหมว่ามันอยู่ตรงหน้าเราแบบ แล้วเราแบบลงไปนั่งอยู่ตรงที่แบบ ที่นิดเดียวมันจะเป็นคามิเซเว่นแล้วอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลยตอนนั้นหนูเลยร้องไห้หนักมากร้องไห้คือหยุดร้องไม่ได้เลยแบบ หยุดร้องไม่ได้จริงๆอะแล้วแบบแชมพูก็นั่งอยู่ข้างๆแล้วแบบแชมพูก็แบบหันมาแบบพี่วีแบบปกติคนนั่งอย่างนี้แชมพูก็หันมาหาหนูเลยแบบพี่วีแบบมากอดมาแบบเอาทิชชู่ยื่นให้แบบซับน้ำตาแล้วก็แบบชวนคุยชวนเล่นแบบไม่เป็นไรนะคะพี่วีพี่วีแบบว่าเก่งที่สุดแบบอารมณ์แบบว่าพี่วีเป็นอันดับหนึ่งในใจแชมพูพี่วีแบบว่าพี่วีเก่งมากแล้วไม่ต้องร้องนะไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยอะไรเงี้ยแบบหนูแบบนี่สินะกำลังใจจากไอดอล <laughs> คือหมายถึงว่าแบบมันคือพลังบวกที่แบบมันน่ารักแล้วมันทำให้หนูแบบยิ้มได้ในตอนนั้นแบบเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรแล้วอะไรเงี้ยแบบเกรงใจน้องหันมาแบบกอดมาปลอบไม่หยุดเลยแบบคือแบบทำให้ทั้งหนูขำทั้งหนูหัวเราะทั้งหนูยิ้มหนูรู้สึกแบบขอบคุณแชมพูมากๆค่ะที่แบบว่าที่ทำให้พี่แบบว่ายิ้มออกมาได้อะไรเงี้ยแบบแล้วคือไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อยให้แบบอยู่คนเดียวเลยปกติแบบถ้าหนูร้องไห้แบบร้องไห้อะไรเงี้ยบางคนก็จะปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวแต่แชมพูคือไม่ปล่อยเลยจะปลอบจนกว่าจะหยุดร้องอะไรเงี้ยแบบน่ารักมากเลยแบบนี่สินะพระอาทิตย์นี่สินะความนุ่มฟูนี่สินะความแบบ <sighs> มันน่ารักจริงๆอ่ะทุกคนแบบจริงๆอ่ะ